สบายดีทุกคนมอนีก็ออกมาหดเบียร์พักค,คือเก่าเลยเนาะออกมาแต่สาวๆทุกคนหดเบียร์พักแล้วล้ะก็สี่ห้าพักปลาเมื่อกินเลยนะทุกคนเนาะไปทุกคนสะดาวสิพภาเขาปลาละบาทนี่พาเขาปลาห้าพักปลาเมื่อกินย่ามเสาเนาะ เป็นพักป่าเป็นพักธรรมศาสตร์ เป็นภาป่าธรรมศาสตร์กับบุคคลมีหรอกเนาะเพราะว่าหลายคนเจ้าเขาเคอยออกเนาะ เสียงลุหนาวยามสาวแห้งแห้งทุกคน một lái để tôi đi nó bên nhắn khổ ông มาทีเก <ra im> ็บผักทุกคนเหนื่อนี้ моейій�vre asoota bira a shirt � treats my clothes �το� czym ស� a l c o h มาอซ่พูดเลยพวกบรนพุทพาะเปียรปาดเนี storm, s <S <What S 2> ่ยพ oh, <no>, yeah, ักบัวลายนก็เลยมาลุกเนี่ยโซ่จะดาม

Ừ. <laughs> ở bên ngoài, mệt đấy. vậy thì, về gặp chỗ nào? ở